ใครขอใครเป็นเพื่อน ใครขอเราเรารับหมด ใครขอว่าเมื่อกี้ จุดจุด เฮ้ยหนีพอดีเลย V43 V43 โหอะไรจะเป๊ะขนาดนี้ เราจะมาดูกันเขาจะหลอกเราไปทำอะไร ไหนดูสิเขาจะหลอกเราไปทำอะไร ไหน นี่เหรอ อยู่ดีๆเขาก็หลอกเรามาตรงนี้ โอ้ว่าไงครับ โอ้คนนี้ใช่ไหมครับฮะ อ๋อเห็นครับเห็นครับเห็น เห็นครับเห็นครับนี่ไงยืนอยู่ข้างๆผมนี่ไง ฮาย ครับครับ ต้องการอะไรครับ ทีมงานซัดซีไอ Zone4 ต้องการอะไรครับ ต้องการคนรับทูเพิ่มสนใจไหมครับ แล้วผมต้องสนใจไหมครับเนี่ยสุดยอดไปเลย อ้าวไม่เชื่อมต่อ โอ้ดูเวลนะครับดูเวลดูเวล ด้วยความเกรียนที่มีนะครับดูเวล และดู นี่ดู จำชื่อไว้ครับจำชื่อไว้ อ๋อสนใจครับสนใจครับ ต้องทำไงครับ โอ้สุดยอดไปเลยครับ สุดยอดจริงๆเลยดูคนใน Zone4 นะครับ แค่นี้ก็ยังจะเกรียนกันนะ เอาเรื่องไหมล่ะ ก่อนอื่นอะไรครับขอ ID Password ตาม step ครับ พอจะเดาออก โถจะทำอะไรให้มันทำเนียนๆนะสิตัวเธอ ในคลิปนี้เราก็จะ มีการประจานกันเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากเขามาหาเรื่อง อ๋อจัดไปครับ ผมชื่ออะไรดีคิดไม่ออก ผมชื่อศิลเมธ ภาษาสาราดีกว่า ผมชื่อศิลเมธครับ ชื่อศิรเมธนามสกุลอะไรดีวะ <laughs> นามสกุล อ๋อผมชื่อศิรเมธดาวเดือนครับ ชื่อนี้โคตรน่าเชื่อถือเลย <laughs> เล่นอะไรวันนี้ ไปละไปดีกว่า เราก็จะคุยกับเขาไปครับจนกว่าจะคุยจบนะครับแล้วเราก็จะ <laughs> จบคลิปกัน แง่มาแล้วค่ะ <laughs> เราก็จะมาเดินดู เราจะมาเดินดูของกันในเกมนะครับ สมุด DX โอ้โห 2M2 ไม่น่าเติม150เลย แม่งถูกโคตร 2M2 นี่เติม100ก็ได้แล้วมั้งเนี่ย ไม่ได้ดิ ถูกแล้วเปล่าวะ อาจจะไม่ก็ได้มั้ง ไม่รู้ช่างมันเถอะ ดูตังดูตังไม่อยากจะโม้ดูตัง วันเดือนปีเกิดครับผมเกิดวันที่5ครับ 5/10 ครับ 5/10 40ครับ 2540ครับ งอ ว่าไปนั่น โอเค เดี๋ยวผมว่าผมจะหาคนพาลงไอ้เนี่ย พาลง hotel อะแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูด้วย เย่เย่เย่ ต้องดีใจไหมเนี่ย จังหวัดครับผมอยู่จังหวัดสมุทรปราการครับ อยู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับอันนี้ของจริงครับจังหวัดสมุทรปราการ ไหนมี skill ไหนซ้ำๆไหมเดี๋ยวจะไปตีบวกเล่น โอ้โหไม่มี skill ซ้ำๆเลย นี่เมื่อวาน Zone4 stream ครับ เขาแจกโค้ดหลังไอ้นี่มาหลังกบ หลังอ่ะนึกว่าหัวเอาหมวกกบน้อยดิ อ่ะมาเขียนหมวกกบน้อย หมวกกบน้อยแต่พอไปดูปุ๊บส่วนหลัง หมายความว่าจังไดด้วยค่ะนี่ โอเคคลิปนี้คงจะสัก10 ปีครับที่คุยกัน ครับผมน้องครับพี่รบกวนมา ยืนใกล้ๆพี่หน่อยนะครับพี่จะถ่ายรูปลงทะเบียนไว้ครับ ได้ครับยืนใกล้ๆอยู่ อ๋อใช่ครับผมจะยืนใกล้ๆอยู่ครับ ยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยครับ ดูเดี๋ยวมันจะแถกอุ้ยนี่นี่ หัวไม่อยากจะโชว์ผมนี่โคตรรวยครับนี่ไงล่ะ มีบอสด้วยโอ้โหเติมซื้อมาเป็น10วัน <laughs> ก็เฮียแล้วเขาแจก ทำ quest เวล16เสร็จนะครับมันก็จะนี่ตรง hotel ตรงนี้ อ๋อสงสัยผมอยู่ผิดเซิร์ฟผมอยู่ผิดเซิร์ฟเดี๋ยวผมกลับไปเซิร์ฟเดิมก่อนเซิร์ฟอะไรนะ ขีด3อ๋อเดี๋ยวกลับไปดูแป๊บ อ๋อนี่ไงมาแล้วไง เข้ามาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับ อ๋อนี่ไงครับนี่ไงครับนี่ไง เดี๋ยวผมยืนอยู่เนี่ยขอดูชุดหน่อยตัวเธอ อู้ยรองเท้าของปลอมอุ้ย โอ้โหรองเท้าของปลอมครับสุดยอดจริงๆเลยครับอย่าไปว่าเขาเราไม่มีปัญญาใส่ ว้าวถาวรแลกเปลี่ยนไม่ได้ อยากได้ปีกอะปีกก็ถาวรแลกเปลี่ยนไม่ได้เหมือนเดิม บวก Hit Attack 33 Special Defense 40 บวก Critical Damage 1.2 เสื้อ Zone4 บวก Hit Defense 50 นะครับ ส่วนหน้ากากนี่บวกเอ้ากำ ทำไมมันเด้งอะไม่รู้อะ บวก HP 610 นะครับ Special Attack 39 บวก อะไรอะ Double Attack Defense ป้องกันทีมนั่นเอง ไม่ใช่ป้องกันทีมดิป้องกันแบบ2ตัว แบบศัตรู2ตัวแล้วเราเดินไปกดเงี้ยมันก็จะกลายเป็น Double Tap ตุบๆไม่ใช่คนละเกม โอเคบวกป้องกันนะ เอาดูที่เขาจะว่าไงต่อ เอาครับเอาครับ โอ้จะให้ชิโนบิด้วยอ่ะ โอ้ใครไม่เอาก็บ้าแล้วจะให้ชิโนบิกับตัง 500M อ่ะ โอ้โหสุดยอดไปเลย ขอ ID Password แน่นอนจังหวะนี้ ไว้ใจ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 มากๆเลยครับ ไว้ใจตั้งแต่มาชวนแล้วเนี่ย ปะโถ ไปละวินวอล์กแล้ว โอ้พี่ครับถ้าพี่ ผมไม่เข้าใจสุดๆเลยเล่นอะไรของคุณครับ ดูของหน่อย ช่วงนี้กำลังจนครับใครมีตังมาบริจาคได้ที่เซิร์ฟ อะไรไม่รู้ ถ้าจะอยู่เซิร์ฟ24นะลองเดินหาเซิร์ฟ24ดูถ้าใคร อยากจะบริจาคนะครับคนละ1,000 2,000อะไรอย่างงี้ ช่วยๆกันทำมาหากินหน่อย ขุดกันปัวเปียกปัวเปียกเลยทีเดียวจังหวะนี้ ระบุ ID พาสสอบมาเลยครับพี่จะเข้าไปลงทะเบียนแล้วจะให้ของในให้ครับ ผมได้เชื่อพี่มากเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ทำไมพี่เวลหนึ่งครับ ฮะ ทำไมพี่เวลหนึ่งครับพี่รู้หรือเปล่าครับพี่ลงคลิปอยู่ เดี๋ยวตัดคลิปเอาเป็น2คลิปดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะเอาคลิปหนึ่งเป็นคลิป PVP และคลิปหนึ่งเป็นคลิปเกียนแล้วกันโอเค เฮ้ ความคิดยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวเฟี้ยวฟ้าวมากๆ โอ้ไม่บักครับไม่บักไม่บัก โอ้ยไปโทษบักเฉย นี่อ่ะ นี่บักเหรอ กดคลิกขวาดูข้อมูล นี่บักเหรออ้าวไม่ใช่นี่ของเรา อ้าวดูไม่ได้อะ นี่ number one โอ้ดูแม่งไม่ได้สักอย่างเลย เฮ้ยเดี๋ยวผมมีคิวด้วยเหรอ ไม่มีนี่ ทำไมเหมือนผมมีคิวเลย นี่ไงไม่มีคิว ไหนดูสนทนาสิ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ โอ้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปวันนี้แล้วจะลงคลิปวันนี้แล้วกันนะ ก็ ผมมีกลุ่มหนึ่งใน Facebook อะ เดี๋ยว แนะนำแป๊บ ไม่ใช่กลุ่มผมหรอกผมอยู่ในกลุ่มนั้นอะมันเป็นกลุ่ม Zone4 อะไรสักอย่างหนึ่งอะเดี๋ยวหาแป๊บ เปิดโทรศัพท์หาเลย กลุ่ม Zone4 อะไร Zone4 อะไรวะ มันเป็นกลุ่มแลกเปลี่ยนอะ แลกเปลี่ยนซื้อมันไม่ใช่แลกเปลี่ยนเนี่ยแบบพวกโพสต์นู่นโพสต์นี่อะไรเกี่ยวกับเกมอะไรพวกเนี้ย ผมหาแป๊บนะ นี่ไง Zone4 อันไหนวะ มีหลายอันอะ ของผมมันมี Zone4 Shop No Limit กับ Zone4 No Limit THGG ครับสองอันเนี้ย ผมกดไลค์ทั้งคู่เลย ก็ เดี๋ยวจะเอาคลิปไปลงแล้วกันนะ ก็ไม่เป็นไรครับ อ้าว โอ้โห ดู อยู่ดีๆเขาก็หายตัวไปลบชื่อเพื่อนผมเฉย ก็ฝากระวังกันด้วยนะครับ คนกินเกรียนนี้เยอะนะครับในเกม แล้วก็พวกแบบ อะไรอะ ลงดันเลยพวกนี้แบบ ผ่านชัวร์ 40K อะไรพวกเนี้ย ก็หาคนที่น่าไว้วางใจนะครับ ไม่ใช่แบบ อีไม่บวก ไม่ใส่ของอะไรอย่างงี้ มาบอก 40K ผ่านชัวร์นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องปะ โอเค ผมโดนบ่อยก็มาฝากด้วยกันแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย วันนี้ก็หอมปากหอมคอครับ เจอหลายๆอย่างเลยในคลิปเดียวกัน เอ้ย ไม่ใช่คลิปเดียวกัน เดี๋ยวจะตัดเป็น2คลิป โอเค ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โจโจ